สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องที่ 4 การทำความสะอาดรองเท้านักเรียน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการทำความสะอาดรองเท้าได้ 2. นักเรียนสามารถทำความสะอาดรองเท้าได้ 3. นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำความสะอาดรองเท้า คุณครูอยากรู้ว่าถ้านักเรียนสวมใส่รองเท้าที่เปรอะเปื้อน นักเรียนจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรคะ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดรองเท้า เราควรทำสิ่งใดเป็นอันดับแรกกันนะ การทำความสะอาดรองเท้านักเรียน ควรมีกระบวนการทำงานดังนี้ 1. การวางแผนการทำงาน เป็นการกำหนดเป้าหมายของการทำงาน หรือวิธีการขั้นตอนในการทำงานนั่นเอง 2. การทำงานตามแผน เป็นการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางแผนไว้ 3. การประเมินผลการทำงาน เป็นการตรวจดูว่า ผลงานที่เราทำนั้นสำเร็จตรงตามเป้าหมายที่เราวางแผนไว้หรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่องให้รีบแก้ไข นักเรียนคิดว่า อุปกรณ์ที่เรานำมาทำความสะอาด มีอะไรบ้างคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทำความสะอาดรองเท้ามีดังนี้ กะละมัง ผ้าขนหนู สารซักฟอก กระดาษชำระ ชุดขัดรองเท้า การทำความสะอาดรองเท้าหนัง การวางแผนการทำงานการทำความสะอาดรองเท้าหนัง ให้นักเรียนเตรียมวัสดุ อุปกรณ์ในการทำความสะอาด จากนั้นเคาะฝุ่นออกจากรองเท้า ใช้แปรงขนอ่อนปัดฝุ่นที่เกาะติดรองเท้า ให้ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาด หรือผงซักฟอกเช็ดถู แล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้ง จากนั้นขัดรองเท้าให้เงางาม โดยใช้ผ้าหรือแปรงขนอ่อน ป้ายครีมขัดรองเท้า แล้วขัดถูจนเกิดเงา ถ้าใช้น้ำยาทารองเท้า ให้ทาจนทั่ว ผึ่งลมให้แห้ง แล้วจึงเก็บเข้าที่ เมื่อวางแผนเสร็จแล้ว ให้ลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ หลังจากที่เราลงมือปฏิบัติตามแผนที่วางไว้แล้วนั้น ให้เราตรวจสอบผลการทำงาน ว่าสำเร็จตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่อง ให้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น แล้วนักเรียนคิดว่าการทำความสะอาดรองเท้าผ้า มีขั้นตอนการทำความสะอาดอย่างไรบ้างคะ การทำความสะอาดรองเท้าผ้า 1. แกะเชือกผูกหูรองเท้าออก 2. นำไปแช่ในน้ำผสมสารซักฟอก 3. ใช้แปรงขัดให้สะอาด ล้างน้ำให้สะอาด แล้วใช้กระดาษชำระหุ้ม 4. นำรองเท้าไปผึ่งแดด โดยยกหัวรองเท้าให้ตั้งขึ้น หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการทำความสะอาดรองเท้ากันไปแล้ว นักเรียนคิดว่าการทำความสะอาดรองเท้านักเรียนมีประโยชน์อย่างไรคะ ประโยชน์ของการทำความสะอาดรองเท้านักเรียนมีดังนี้ 1. ทำให้รองเท้าสะอาด 2. ช่วยยืดอายุการใช้งาน 3. ทำให้รองเท้าดูน่าใช้ 4. ประหยัดค่าใช้จ่าย การทำความสะอาดรองเท้า เป็นการทำความสะอาดหลังสวมใส่ เพื่อให้มีรองเท้าที่สะอาดและใช้งานได้นาน ดังนั้นเราควรมีการทำงานตามกระบวนการเพื่อให้งานสำเร็จตรงตามเป้าหมายที่วางไว้ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการทำความสะอาดรองเท้ากันไปแล้ว วันนี้ครูฝากให้เด็กๆ ไปนำรองเท้ามาทำความสะอาดกันบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย